ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิดมองม้าใหญ่เลยสงสัยอะไรหรือเปล่าครับ
ต้นคิดเห็นนกคอยบินวนเวียนข้างตัวม้าตลอดเลยอ่ะ น่ารำคาญแทนม้านะครับ
อาจารย์คิดว่าม้าน่าจะชอบนะครับเพราะว่าเป็นการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกันที่สัตว์ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์โดยนกจะกินแมลงและปรสิตบนหลังม้าขณะที่ม้าก็จะได้นกมาช่วยกำจัดแมลงรำคาญและปรสิตแต่ความสัมพันธ์แบบนี้ก็ยังสามารถแยกออกจากกันได้ไม่เหมือนกับพวกไลเคนซึ่งเป็นการอยู่ร่วมกันของรากับสาหร่ายโดยสาหร่ายจะได้ความชื้นและแร่ธาตุจากราส่วนราจะได้รับอาหารและออกซิเจนจากสาหร่ายแต่ถ้าแยกออกจากกันก็จะตายทั้งคู่ครับ
ยังมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่มีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยอีกบ้างครับ ส่งคำตอบหรือคำถามร่วมสนุกพร้อมรูปถ่ายชื่อชั้นและโรงเรียน แล้วเตรียมรับรางวัลจากต้นคิดได้เลยครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี